สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับหกเหลี่ยมที่เรียกว่าดีที่สุดในตลาดในเวลานี้เลยนะครับก็เป็นของ Parktool รุ่นใหม่นะครับตัวนี้รหัสที่ว่า THH1 นะครับตัวนี้เป็นหกเหลี่ยมรุ่นล่าสุดของปีจริงๆมันออกเนี่ยปี 2020 แล้วแหละแต่ก็เพิ่งมาถึงนะครับเพราะว่ามันจองนานมากนะครับตัวนี้ขาดตลาดไปค่อนข้างนานเรียกว่าเกือบ8เดือนเลยนะครับที่ผมสั่งไปก็8เดือนที่ผ่านมาต้องการสั่งแต่ก็ไม่มีของในที่สุดผมก็ต้องสั่งซื้อตัวนี้นะครับมาจาก amazon.com นะครับรวมภาษีอะไรเบ็ดเสร็จก็ตกอยู่ประมาณเกือบเกือบ 7,000 นะครับแต่ณเวลานี้ตอนนี้ที่เมืองไทยมี รุ่นนี้เข้ามาจำหน่ายแล้วในราคา 4,200 นะครับ โอเคก่อนอื่นผมอยากให้ดูก่อนนะครับว่าหกเหลี่ยมเนี้ยหลายคนบอก Parktool ไม่ได้ทำที่อเมริกาแล้ว ตัวนี้ไม่จริงนะครับ Made in USA นะครับ โอเคเราลองมาดูกันนะครับว่า THH1 หน้าตาไอตัวนี้มันจะเป็นตัว เก็บนะครับเขาจะให้มาด้วยตัวนี้เป็นเหล็กนะครับไม่ใช่พลาสติก วิธีเสียบนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับก็ห้อยเรียงเรียงเรียงกันไปโอเค สำหรับหกเหลี่ยมรุ่นนี้ทำไมผมถึงบอกว่าดีอันดับแรกนะครับก็คือมันใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับมันจะไม่มีหัวใหญ่ๆเป็นหัวสีฟ้าๆอย่างที่เราเคยเห็น แล้วก็ตัวนี้มันเป็นปลอกนะครับสำหรับจับในการหมุนนะครับ ในกรณีต้องการขันน็อตออกนะครับมันจะช่วยการทำงานค่อนข้างเร็วมาก ตรงส่วนนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นหกเหลี่ยมนะครับมันไม่ใช่เป็นหัวบอลนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวเหลี่ยมเป๊ะพอดีเลย ครับ ก็ข้อดีของเขาก็คือหกเหลี่ยมของ Parktool นะครับข้อดีคือ1น็อตจะไม่ค่อยเกิดอาการพวก หลวมหรือน็อตบิ่นเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าหกเหลี่ยมส่วนใหญ่ที่เราเห็นขายกันเนี่ยสมมุติเขาบอกว่าอย่างตัวเนี้ยเขาบอก6มิลนะครับตัวนี้เขาจะระบุเลยนะครับ6มิลนะครับ อาจจะเห็นยากนิดนึง โอเค6มิล6มิลในที่นี้สำหรับของ Parktool เนื้อจะค่อนข้างเต็มนะครับเพราะฉะนั้นเวลาล็อกไปในใส่ไปในน็อตที่6มิลนะครับมันก็จะพอดีมันก็จะไม่เหลือจุด play นะครับเวลาเราออกแรงขันนะครับมันก็จะพอดีน็อตมันก็จะสามารถออกได้ง่ายแต่หากหกเหลี่ยมที่ถูกๆหรือหกเหลี่ยมที่ไม่ได้คุณภาพปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับคือดูภายนอกเนี่ยเราดูไม่ออกอยู่แล้วนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีจนกว่าเราจะใช้งานจริงถ้าหกเหลี่ยมที่ไม่ได้คุณภาพนะครับ1เนื้อเหล็กมันจะไม่แข็ง2ก็คือเนื้อความเต็มนะครับเขาจะวัดมาได้มันจะค่อนข้างคลาดเคลื่อนเยอะเวลาเราสวมไปในรูน็อตเนี่ยมันจะเกิดจุดเพค่อนข้างเยอะเวลาเราขันออกปุ๊บตอนเสียบโอเคแต่พอเราขันปุ๊บคราวนี้มันออกแรงนะครับมันก็จะเกิดอาการบิดหัวน็อตก็จะรูดนะครับอันนี้ก็คือปัญหาหลักๆลองสังเกตว่าเท่าที่ผมลองใช้งาน service มาของ Parktool เนี่ยจะไม่ค่อยเกิดปัญหาตรงจุดนี้นะครับ ก็นี่คือข้อดีของหกเหลี่ยมของ Parktool นะครับก็รุ่นนี้จะดีนิดนึงนะครับดีกว่ารุ่นเก่าตรงที่ว่ามันจะมี mark นะครับ เขาจะ เซาะร่องนะครับเซาะสกรีนลงไปเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่สกรีนนะครับ นี่เขาคือเรียกว่าเหมือนกับใช้ ยิงเป็น CNC นะครับ เป็นเนื้อยิงลงไปเลยนะครับ แล้วก็ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวมันจะลอกนะครับ มันไม่ลอกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ส่วนปลายตรงนี้หลายคนสงสัยว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ ตรงนี้มันเป็นข้อดีก็คือกรณีที่หัวน็อตมันรูดนะครับ เราสามารถใช้หัวตรงนี้นะครับ ในการขันออก มันจะคล้ายๆกับพวก ดอกสว่านเกลียวซ้ายนะครับ ก็คือเวลาน็อตเกิดมันรูดนะครับ เราไม่รู้จะออกยังไงนะครับ เราก็ให้เอาหัวด้านนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ตอกป๊อกๆนิดนึงนะครับ ให้มันแน่น หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆขันออกนะครับ ตัวนี้จะขันง่าย หลายคนไม่เข้าใจนะครับว่าหกเหลี่ยมตัวทีเนี่ยมันดียังไงนะครับ เพราะว่าหกเหลี่ยมตัวทีมันจะดีกว่าหกเหลี่ยมทั่วๆไป คือว่ามันจะเข้าตามซอกค่อนข้าง ได้ง่ายกว่านะครับทำงานได้สะดวกกว่ามากนะครับ ก็มันเลยมีราคาค่อนข้างสูงนะครับสำหรับตัวหกเหลี่ยมเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมด 8 เบอร์เท่าเดิมนะครับตัว นี้อันนี้ก็คือไลท์เน็ต2 2 2 2.5 3 4 5 อันนี้6 80 นะครับ ซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับงานจักรยานนะครับผม ก็เป็นหกเหลี่ยมที่ผมลองทดสอบนี่ตัวนี้ผมใช้งานมาสักพักใหญ่ๆละประมาณสัก 2-3 เดือนละเพราะว่าช่วงนั้นหาซื้อไม่ได้เลย แล้วก็ทางเมืองไทยไม่สามารถนำเข้าได้นะครับเพิ่งนำเข้าได้ครั้งแรกก็คือล็อตนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูวิธีใช้งานจริงๆทำไมผมถึงบอกว่ามันใช้งานดีมาก เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เรามาลองดูวิธีการใช้งานจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือหกเหลี่ยมแบบเดิม มันจะเป็นลักษณะเป็นหัว ใหญ่ๆ แบบนี้ครับที่เราเคยคุ้นตา สำหรับหกเหลี่ยมแบบนี้มันจะมีปัญหาอะไรก็คืออย่างเช่น ถ้าผมจะขันน็อตตัวนี้นะครับ ลองสังเกตว่าเวลาเราใส่ไปปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะแบบไม่เข้าลำบากละ มันจะไม่พอดีละนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างยากละ ซึ่งก็จะทำให้หัวน็อตเสียนะครับ หลายๆจุดนะครับเนี่ยมันก็จะติดนู่นติดนี่นะครับ แต่หากถ้าเป็นอย่างตัวนี้นะครับ ตัว THH1 นะครับ ตัวนี้ 5 มิลนะครับ น็อต 5 มิล ถ้าเราต้องการขันน็อตตัวนี้ง่ายมากเลยนะครับ เลื่อนมานะครับ เป็นตัว T แล้วเสียบเข้าไป เห็นไหมครับ ง่ายเลยขันเลยนะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ถ้ามันติดนะครับก็เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ขัน ดึงออกกำลังง่ายเลยนะครับ อย่างนี้ พวกน็อตต่างๆนะครับ ตัวนี้ 4 มิลนะครับ นะครับ 4 มิลก็ขัน ในกรณีถ้าอย่างถ้าน็อตตัวนี้สมมุติถ้าว่าน็อตตัวนี้มันเสียนะครับ เราก็สามารถใช้ด้านนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าหัวมันรูดนะครับ แล้วก็อัดปุ๊บมันก็จะออกทันทีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดดีนะครับ เพราะว่าหัวตรงด้านนี้มันสำหรับ ถ้ากรณีน็อตเสียนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ หลายๆจุดก็สามารถใช้ได้ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับตัวปลอกตัวนี้นะครับว่ามันทำงานยังไง สำหรับตัวปลอกนี้นะครับ ก็มันจะช่วยในการทำงานบางจุดนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ ถ้าเราขันออกมานิดนึงนะครับ เราก็สามารถจับก็หมุนนี้ ครับ เห็นนะครับ มันก็จะทำงานให้ออกได้ค่อนข้างเร็ว เหมือนตอนใส่ก็เหมือนกัน นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยล็อก นะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับการใช้ตัวปลอกที่เขาให้มาแบบนี้ ก็สำหรับตัวหกเหลี่ยม THH1 นี้ก็ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 4,200 บาทนะครับ ราคาจะจำหน่ายเท่ากับราคาในต่างประเทศ ซึ่งยังไงก็ถูกกว่าถ้าดีกว่าสั่งเองนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมลองสั่งเองมาก็รวมภาษีเบ็ดเสร็จค่าขนส่ง ยิ่งช่วงนี้แล้วก็ตกเกือบเกือบ 7,000 นะครับ ถือว่าค่อนข้างสูงมาก แล้วก็สำหรับหกเหลี่ยมชุดนี้ตอนนี้มีถูกจองไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับยังไงก็สนใจก็ติดต่อมา cycling model ได้นะครับผม ขอบคุณครับ